ที่รักเขาขอไปหยิบของก่อนนะคะ
ได้เลยที่รัก รีบมานะคิดถึงแล้ว
โล่งจัง มาแล้วค่ะที่รัก
ที่รักได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม
น่าจะเป็นกลิ่นทุเรียนในตู้เย็นมั้งคะ
โอ้ยตดดังมากเหม็นด้วย
หอมที่ออกกลิ่นสตอค่ะ
กลิ่นปลาร้ามาเต็ม
ก็กินด้วยกันนี่แหละ
ได้อ่ะดม
วันนี้ครูจะพาดูหนังนะจ๊ะ
แกว่าครูจะพาดูเรื่องอะไรอ่ะ ฉันว่าเรื่อง Snow White ไม่ก็ The Little Mermaid แน่เลยอะ
วันนี้เราจะดูเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทำไมหนังมันเปิดไม่ติดเนี่ยครูโทรเรียกช่างมาดูก่อนฮัลโหลมาดูจอห้องป .5/2 หน่อยค่ะมันเปิดไม่ติด
อะไรอะคะครู
แหมเห็นเป็นแผ่นแบบนี้เครื่องซักผ้ามั้งก็แบบฝึกหัดที่จะดูจากหนังวันนี้ไง ฟังดีๆนะงานนี้20คะแนนต้องตั้งใจดู
ข้อ 1 ตัวละครหลักชื่ออะไร ก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไง ข้อ 2 สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่เท่าใด ตอบอะไรวะเนี่ย
ครูค่ะทำไมครูต้องเร่ง speed หนังคูณ2อะคะคาบนี้มีแค่50นาทีถ้าไม่เร่ง speed จะดูทันหรือไงเนี่ยพวกเธอพลาดฉากเมื่อกี้ไปแล้วนะหายไปเลย10คะแนนโอ๊ย น้ำเข้าตา ฮันแน่ผีไม่มีจริงละสิจะมากลัวอะไรเอ่ยหญิงฮัลโหล นี่แหละอย่าสาดนะหนูพอดีไม่เล่นจ้า
ค่ะ โดนแน่
แน่บอกแล้วอย่าสาดไง
โอเคค่ะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ก็บอกว่าอย่าสาดอย่าสาดฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไง
ถ้าไม่อยากเล่นน้ำก็อย่าออกมาข้างนอกสิป้า
อย่ามาสลาบอกว่าถ้าไม่เล่นก็ให้อยู่บ้านคนมันต้องออกไปทำงานไงวะหัดมีมารยาทบ้างนะไม่ใช่สักแต่จะสาดอย่างเดียวโอ้ยโทรศัพท์ก็เปียกเพิ่งซื้อมาเดือนเดียวมีปัญญาซื้อคืนไหมฮะ คุณแม่สวัสดีค่ะหนูคือครูที่จะมาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะจ๊ะ
หวัดดีจ้ะครู เข้ามาในบ้านได้เลยจ้ะ มาตามแม่มา
ว้าวว้าวว้าวหมามันเห่าหนูมันกัดไหมคะคุณแม่
หมามันเห่าเฉยๆมันไม่กัดหรอกจ้ะครู
แสะ ไหนบอกมันไม่กัดไงคุณแม่ มายืนทำอะไรตรงนี้นี่มันหน้าห้องผอ.นะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเหรอเด็กอย่างเธอมาเดินเพ่นพ่านหน้าห้องผอ.ได้ยังไง
หนูแค่รอ
รออะไรนี่มันตึกผู้บริหารไม่ใช่มาเดินเล่นเออระเหยยังกันอยู่สนามเด็กเล่นแบบนี้โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
หนูขอโทษค่ะครู ต่อไปจะไม่
ไม่ต้องมาแก้ตัวคราวหลังไม่ต้องโผล่มาให้ครูเห็นหน้าแถวนี้อีกไปหาที่ทำการบ้านแถวไหนก็ไปอย่ามายุ่มย่ามแถวนี้ให้รกหูรกตา
อุ้ยผอ.สวัสดีค่ะ
มีอะไรกันครับครูวาสนาเสียงดังไปถึงห้องผมเลย
ท่านผอ.คะพอดีพอดีเลยค่ะ
วาสนากำลังอบรมสั่งสอนเด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะ
ค่ะ
บังอาจมายืนเกะกะหน้าห้องทำงานท่านวาสนาเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆค่ะมันเสียภาพลักษณ์ของโรงเรียนเราหมดวาสนาเลยต้องสั่งสอนให้หลาบจ จำไปเลยค่ะ รับรองว่าต่อไปยายเด็กคนนี้จะไม่กล้าเดินมาเฉียดแถวนี้แน่นอนค่ะท่านผอ.เด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะนี่หมายถึงอรไทยใช่ไหมครับผอ.รู้จักด้วยเหรอคะ สงสัยยายอรไทยมาก่อกวนท่านบ่อยละสิท่าอรไทยหนูมารอพ่อนานยังเนี่ยโทษทีที่ให้รอนะและลูกสาวท่านเหรอคะ
ค่ะ ที่หนูมายืนก็เพราะรอคุณพ่อไงคะ
อรไทยเป็นลูกสาวผมเองครับ ครูวัฒนามีอะไรจะสั่งสอนลูกสาวผมสั่งสอนต่อหน้าผมได้เลยครับ ยินดีรับฟังนะครับ พอดีผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกสาวผมไปก่อเรื่องอะไรไว้ ถึงทำให้ครูวัฒนาต้องสั่งสอนให้หลาบจำขนาดนี้วาสนาขอโทษค่ะ พอดีวาสนาอายุเยอะแล้วตาไม่ดี มองคนผิดค่ะ ขอตัวก่อนนะคะผอ.
เราไปตามหาร่างรุ่นพี่ชมรมเดินป่าที่หายไปกันค่ะพี่ส้มซ่า
พี่ไม่อยากไป น้องอยากไปก็ไปเองสิ
งั้นพี่ก็อยู่ที่เต็นท์คนเดียวนะคะ หนูขอตัวก่อนค่ะ
ไม่เอาไปก็ได้วะนั่นไงร่างพี่เขา เจอกันสักทีนะ จะจำสแกเพื่อร่างพี่เข้ามาอยู่ในถ้ำลึกขนาดนี้ได้ยังไงคะเนี่ย ตอนนั้นพี่มาสำรวจถ้ำกับคนในชมรมแล้วหลง พี่ตะโกนเรียกดังเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน พี่พยายามหาทางออกจากถ้ำก็ไม่เจอสักที เดินจนขาพัง ขาดน้ำขาดอาหาร อยู่ๆพี่ก็สลบไปแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย
โห น่าสงสารจัง
ช่วยนำร่างพี่ไปคืนที่ตำบลบ้านเสียว จังหวัดนครพนมหน่อยนะ
ฮะ บ้านอะไรนะคะ
ตำบลบ้านเสียว
อ๋อค่ะ
ขอบใจมากพี่ขอตัวก่อนนะ เราจะทำยังไงกันดียายอรไทย
หนูโทรแจ้งครูวาสนาแล้วค่ะ ครูวาสนากำลังตามมาค่ะ
ครูมาแล้ว
วิญญาณพี่เขาฝากมาบอกว่าช่วยนำร่างกลับไปทำพิธีที่ตำบลบ้านเสียวจังหวัดนครพนมให้หน่อยนะคะครู
นี่เธอติดต่อกับวิญญาณได้เหรอ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นำร่างกลับนครพนมตอนนี้เลย ครูไม่อยากอยู่ที่นี่นาน
ค่ะครู
ครูติดต่อวัดเพื่อจัดเตรียมพิธีเรียบร้อย พวกเธอก็ไปกับครูนะ
หนูมาส่งพี่แล้วนะคะ ขอให้พี่ไปสู่สุคตินะคะ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะพี่
ขอบคุณมากๆนะน้องอรไทยน้องส้มซ่า พี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะพี่
bye bye พวกเธอ bye bye ใคร
บ๊ายบายวิญญาณพี่เขาไงคะ
มีวิญญาณอยู่แถวนี้เหรอครูกลัว วันนี้ครูจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง อรไทยไปล็อกประตูห้องซิปิดไฟด้วย
ค่ะ
อุ้ยขนลุกอยากฟังละเมื่อ100 ปีก่อนโรงเรียนเราเคยเป็นสนามรบมาก่อน มีทหารตุยจากการรบเยอะมากบนพื้นที่แห่งนี้ เขาบอกว่าตอนกลางดึกพานโรงจะชอบได้ยินเสียงทหารสวนสนามด้วยแหละ
น่ากลัว
อรไทยฉันได้กลิ่นแปลกๆว่ะ มีใครได้กลิ่นแปลกๆเหมือนครูไหม
หนูค่ะครู
อย่าบอกนะว่า
กลิ่นอึหนูเองค่ะ
ทำไมไม่รีบไปห้องน้ำ
หนูไม่กล้าไปค่ะ หนูกลัวเจอผีทหาร
มันเป็นแค่เรื่องแต่งที่ฉันเอามาเล่าให้พวกเธอกลัว จะได้รีบกลับบ้านก่อนมืดไง ไม่มีหรอกสนามลงสนามรบอ่ะ รีบไปห้องน้ำเลย
แกไปห้องน้ำเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ไม่ไปเมนเออ
เป็นคนเดียวก็ได้